OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับหลี่เย่ท่าเรืออันอุดมสมบูรณ์ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปเทรวัตเชิงเขาและป่าหินที่ตั้งตระหง่านที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาลและริมฝั่งแม่น้ำที่มีชีวิตชีวาประกอบกันเป็นภูมิทัศน์อันอุดมสมบูรณ์ของหลี่เย่มันเปล่งประกายสวยงามอย่างมากภายใต้สภาพอากาศที่ต่างกันอย่างชัดเจนทั้งสี่ฤดูกาลสิ่งต่างๆเหล่านี้เปรียบเสมือนของขวัญจากยุคบรรพกาลของเทพแห่งหินที่ยังคงถูกฝังอยู่ท่ามกลางความมหัศจรรย์ของภูเขาแห่งนี้ท่าเรือนั้นถือได้ว่าเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการค้าทางทะเลของหลี่เย่มาตั้งแต่เริ่มซึ่งในฐานะที่เป็นท่าเรือการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปเทรวัตแล้วปริมาณการลำเลียงสินค้าของท่าเรือทั่วๆไปในประเทศอื่นๆนั้นไม่มีทางเทียบกันได้เลยกับหลี่เย่โดยในช่วงเวลาของเทศกาล Lantern Rite ของทุกปีนั้นเหล่าผู้คนจะสามารถมองเห็นโคมไฟนับหมื่นนับพันล่องลอยอยู่ท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำคืนแต่ก็ใช่ว่าหลี่เย่นั้นจะมีเพียงแค่เทศกาล Lantern Rite เท่านั้นที่โด่งดังอย่างที่กล่าวไปในตอนแรกท่าเรือหลี่เย่เป็นท่าเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนมากมายพลุกพล่านกันอยู่เต็มไปหมดในระหว่างที่เดินทางมาค้าขายสินค้าพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีสิ่งบันเทิงจิตใจและอาหารเลิศรสซึ่งแน่นอนครับณท่าเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้นั้นก็มีสิ่งเหล่านั้นพร้อมให้บริการกับพวกพ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นโดยในวันนี้ครับ Channel Sketcho ขอนำเสนอซีรีส์ลุงข้างบ้านตอนรักที่ไม่สมหวังย้อนกลับไปหลายสิบปีณโรงน้ำชาเฮยูในท่าเรือหลี่เย่ณเวลานั้นมีนักแสดงชายหญิงสองท่านผู้แสนโด่งดังชายหนุ่มนั้นมีชื่อว่าฝานเอ้อยี่และหญิงสาวมีนามว่าร่วนซินทั้งสองเป็นนักแสดงผู้มากความสามารถพวกเขานั้นมีพรสวรรค์ในการขับร้องบทเพลงอันไพเราะจนทำให้ตอนนั้นพวกเขาทั้งสองและโรงน้ำชาเฮยูแห่งนี้โด่งดังเป็นอย่างมากและด้วยหน้าตาที่งดงามบวกกับพรสวรรค์ของร่วนซินจึงทำให้เธอนั้นถูกขนานนามว่านักร้องที่มีชื่อเสียงที่สุดในท่าเรือหลี่เย่ซึ่งหากจะให้เปรียบเทียบกับเรื่องราวในปัจจุบันแล้วก็ร่วนซินณช่วงเวลานั้นก็น่าจะโด่งดังพอๆกับยุนจินเลยทีเดียวตลอดระยะเวลาที่ฝานเอ้อยี่และร่วนซินนั้นร่วมกันขับร้องเพลงณโรงน้ำชาเฮยูมันก็เริ่มทำให้ตัวของฝานเอ้อยี่เริ่มที่จะมีความรู้สึกต่อร่วนซินที่เปลี่ยนไปครับโดยความรู้สึกเหล่านั้นมันก็เริ่มที่จะกลายเป็นความรักแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ตัวของฝานเอ้อยี่นั้นไม่มีความกล้าพอที่จะสารภาพมันออกไปจนอยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่ฝานเอ้อยี่และร่วนซินได้ทำการแสดงกันตามปกติก็ได้มีชายหนุ่มนักผจญภัยท่านหนึ่งเดินทางมารับชมการแสดงที่โรงน้ำชาแห่งนี้ซึ่งการมาของเขาคนนั้นก็ทำให้หญิงสาวผู้โด่งดังร่วนซินนั้นเปลี่ยนไปตัวของเธอนั้นตกหลุมรักกับชายหนุ่มนักผจญภัยคนนั้นทั้งสองคนนั้นรักกันอย่างมากและให้คำสัญญากันว่าจะทิ้งชีวิตอันหรูหราในเมืองใหญ่และเดินทางมุ่งหน้าไปใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายที่หมู่บ้านชนบทบ้านนอกบนภูเขาฉิงเคอตัวของนักเดินทางนั้นได้สัญญากับเธอเอาไว้ว่า หลังจากที่เขากลับมาจากการเดินทางครั้งสุดท้าย เขาจะไปใช้ชีวิตกับเธอตามที่ได้วาดฝันกันเอาไว้ โดยให้เธอนั้นไปรอเขาที่หมู่บ้านฉิงเคอร์ก่อน ตัวของร่วนซินนั้นก็รับปากและมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านฉิงเคอร์เพื่อรอวันที่คำสัญญานั้นจะเป็นจริงฝานเอ้ยยี่ที่ผิดหวังในความรักเนื่องจากหญิงสาวที่เขาเคยเชยชอบนั้นได้รักกับชายหนุ่มคนอื่นไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงเป็นห่วงร่วนซินและคอยดูอยู่ห่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ตัวของร่วนซินก็ยังไม่สมหวัง และเธอก็ได้แก่ชราลงเรื่อยๆ ซึ่งถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น ตลอดเวลาชายหนุ่มคนรักของเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ในปัจจุบันนั้นครับร่วนซินที่เคยเป็นถึงนักแสดงผู้โด่งดัง ก็ยังคงใช้ชีวิตแก่ชราของตนอยู่ที่หมู่บ้านฉิงเคอร์ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวของเธอนั้นยังคงรอคอยคนรักของเธออยู่อีกหรือไม่ ส่วนตัวของฝานเอ้อยี่นั้น เขาก็ได้กลายเป็นเถ้าแก่ของโรงน้ำชาเฮยู แต่ในใจของเขานั้นก็ยังคงรักร่วนซินอยู่เสมอ ซึ่งเขาก็คิดอยู่ภายในใจเสมอนะครับว่าหากเขากล้าที่จะสารภาพรักในวันนั้น บางทีเรื่องราวทั้งหมดมันก็คงจะไม่ลงเอยแบบนี้ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจบไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าหนุ่มนักผจญภัยคนนั้นตั้งใจที่จะหลอกคุณยายร่วนซินหรือเปล่าครับหรือว่ามันเกิดอะไรเขาในระหว่างการเดินทาง จนทำให้เขาไม่อาจกลับมาได้หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยครับก็เป็นอะไรที่ทางตัวเกมเนี่ยปล่อยทิ้งให้พวกเราเหล่าผู้เล่นเนี่ยไปคิดต่อกันอีกรอบนะครับ และถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นฝานเอ้ยยี่เนี่ย เพื่อนๆจะเก็บความรู้สึกที่แอบชอบเอาไว้ในใจหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆเลือกที่จะบอกมันออกไป คิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับซีรีส์คุณลุงข้างบ้านเนี่ยครับใน EP หน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับใคร ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไง ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ